โอมชานติ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พื้นฐานของการจดจำคือความรัก ถ้าลูกขาดความรักการจดจำของลูกก็ไม่สามารถสม่ำเสมอ ถ้าการจดจำของลูกไม่ได้สม่ำเสมอ ลูกก็ไม่สามารถได้รับความรักได้คำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรที่ดวงวิญญาณรักมากที่สุดและอะไรคือสัญลักษณ์ของสิ่งนั้น คำตอบดวงวิญญาณรักร่างกายของเขามากที่สุด พวกเขามีความรักอย่างมากต่อร่างกายของเขาที่พวกเขานั้นไม่ต้องการออกไปจากมัน พวกเขานั้นพยายามและก็หาวิธีการหรือหนทางที่แตกต่างกันมากมายที่จะช่วยมันอย่างต่อเนื่องพ่อพูดว่าเหล่านั้นเป็นร่างกายที่สกปรกทาโมปทาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องใช้ร่างใหม่ และเพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องเอาการติดยึดของลูกออกจากร่างเก่าเหล่านั้น เพื่อที่ลูกๆนั้นจะไม่มีสำนึกรู้ของร่างใดๆ เป็นจุดหมายปลายทางของลูก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกลูกนั้นเป็นทายาทของชิปบาและท่านก็เป็นทายาทของลูก ให้อุทิศตัวลูกเองอย่างเต็มที่อยู่กับพ่อด้วยศรัทธานี้ อย่างไรก็ตามลูกนั้นได้สะสมมากมายเท่าไหร่อยู่กับบาบา มันก็จะคงอยู่อย่างปลอดภัย และได้กล่าวว่าทรัพย์ของบางคนนั้นจะถูกฝัง จุดที่สองเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องมาเป็นดอกไม้จากที่เป็นหนามให้รับสิทธิ์ในความรักของพ่อ โดยการมีความรักและทำงานรับใช้ตลอดเวลา ทุกวันทุกวันให้เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการจดจำ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีประสบการณ์กับความก้าวหน้าของตัวลูกเอง จากความพยายามของลูกแล้วจงมาเป็นดวงดาวแห่งความสำเร็จผู้ที่มีประสบการณ์กับความก้าวหน้าของตัวเขาเองและความสำเร็จในความพยายามของเขาจะเป็นดวงดาวแห่งความสำเร็จ พวกเขาจะไม่มีความคิดเช่นนั้นอยู่ในความพยายามส่วนตัวของเขา เช่น ฉันไม่ได้รู้ไม่ว่านี่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ไม่ว่าฉันนั้นจะสามารถทำสิ่งนี้ได้หรือไม่ พวกเขาไม่มีความคิดของการล้มเหลวแม้แต่น้อยนิดพวกเขามีประสบการณ์กับความสำเร็จในตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ พวกเขานั้นก็จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดายและโดยอัตโนมัติ คติพจน์ในวันนี้ จงให้ความสุขเช่นตัวของความสุข แล้วพรนั้นก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในความพยายามของลูกได้ อัจฉะโอมชานติ